จรัสกรค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาสัมภาษณ์กันในคอร์สสอนพากย์ของอากุ้งเลยก็คือคอร์สแวววับแจ่มจรัสกรรอเรือหกตัวเท่านั้นนะคะของแท้ซึ่งขออภิสิทธิ์นิดนึงค่ะกุ้งขอถาม
แจ่มจรัสกร ใช่ค่ะ ค่ะ
คิว แอนด์ เอ ซึ่งเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับอากุ้งค่ะ
เออ
เรื่องงานพากย์ที่อากุ้งประทับใจที่สุดมีเรื่องไหนบ้างไหมคะ
เอาเท่าที่จำได้แล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
ก็จะเป็น Harry Potter พากย์เป็นเบลลาทริกซ์
อ่าเบลลาทริกซ์ เลสแตรง
อ่า สมัยนู้น สมัยนี้ก็มาเป็น Fast and Furious
อ่าเป็นเลซี่
จ้ะ ใช่
ขอเสียงเบลลาทริกซ์สักหนึ่งเสียงได้ไหมคะสักหนึ่งประโยค
ประโยคเหรอ เด็กเอ๋ย เด็กดี เบบี พอตเตอร์
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs>
Three, pretty, baby, Potter.
บทที่โหดที่สุดเท่าที่อากุ้งเคยเจอมา รู้สึกว่าบทนี้ยากจังเลยสำหรับอากุ้งมีไหมคะ
บท เออ จริงๆแล้วถ้าจะเอายากจริงๆเนี่ยคือเบลลาทริกซ์เนี่ยยากสุด เพราะว่ามันจะไม่ใช่คนปกติ
อ่าเป็น
มันมัน มันจะเป็นเหมือน เหมือนคนบ้า สไตล์คนบ้า อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ บ้าแล้วก็มันหัวเราะตลอดเลย ไอ้ ไอ้การหัวเราะเนี่ยมันยาก คือมัน เราจะต้องฟัง sound ที่เขาหัวเราะมาก่อน แล้วเราก็ต้องหัวเราะตามเขา อันนี้แหละยาก ยากตรงที่ว่าบางทีลมหายใจมันไม่เท่ากัน มัน มัน มันก็หลายเทคอยู่เหมือนกัน
อืมเลยทำให้ยาก
ฮะ ยาก ยาก อย่างบทอื่น ไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะยากเลย มี มีอันนี้แหละค่ะ มีเบลลาทริกซ์ เรื่องหัวเราะนี่แหละยาก
อากุ้งชอบตัวละครที่แบบพากย์นี่นอกจากเบลลาทริกซ์มีสักตัวไหมคะ
เออ จริงๆแล้วอากุ้ง เอาเป็นการ์ตูนแล้วกัน อ่า ยูบาบะ
อ๋อยูบาบายูบาบาจาก
เออ
Spirit Away ของส่ตูดิโอจิบลินั่นเองซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่เรียกว่าแบบแหมต่อให้สตูดิโอแบบไม่ค่อยทำแอนิเมชันต่อแล้วก็ยังเป็นตำนานอยู่เพราะว่ารายได้นี่เป็นที่หนึ่งของญี่ปุ่นมายาวนานมากๆเลย
ใช ค่ะ อือฮึ
โอ้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจในวัยเด็กหลายๆคนมากๆเลยค่ะขอเสียงยูบาบะสักนิดหนึ่งได้ไหมคะอากุ้ง
เอ่อ ที่นี่คือโรงอาบน้ำ <laughs> อันนี้แหละค่ะ
ดีมากขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอากุ้งอยู่ใน multiverse แล้วอากุ้งแบบต้องไปทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่อะที่ไม่ใช่อาชีพพากย์เนี่ยอากุ้งคิดว่าอากุ้งอยากทำอาชีพอะไรดีคะ
ทำอาชีพอะไรนอกจากพากย์เหรอ เล่นหุ้นมั้ง
โว้ทำไมมันแหกไปไกลจังคะแม่
<laughs> คือ คือการเวลามันทำให้คนเราเนี่ย อายุมัน มัน มันเริ่มขึ้นมา เริ่มขึ้นมา มันก็ต้องการอยากสบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือทำอะไรที่มันไม่หนัก และสามารถไปไหนไหนไหนได้ เพราะว่าตอนเนี้ย จริงๆแล้วอากุ้งเนี่ย ตอนเนี้ยนะ ก็อยากพักเหมือนกัน แต่มันพักไม่ได้ไง แต่มันพักไม่ได้ไง มันมัน มันมันมันมีอะไรหลายอย่างถ้าเราพักได้เราไปเที่ยวได้อาชีพที่จะทำต่อไปก็คือเล่นนิดๆหน่อยๆไม่ได้เล่นเยอะอะไรประมาณเนี้ยเออ
ก็เลยอยากเล่นหุ้นแบบให้เงินทำงานแทนเรา
ใช่ๆอะไรประมาณนี้อะนะ ไม่อยากทำอย่างอื่นละนอกจากเที่ยวแล้วตอนเนี้ย ใจอยากไปเที่ยวแต่มันก็ไปไม่ได้นะภาระหน้าที่มันเยอะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาว่างอะกุ้งชอบทำอะไรคะ
เวลาว่างถ้าว่างจริงๆแล้วมีปัจจัยอะไรหลายอย่างอากุ้งชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด
อ่า
ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนชอบทะเลมาก
อุ้ย
ชอบมากเลย
ตายแล้ว คิว แอนด์ เอ ไม่ต้องตอบแล้วนะคะเนี่ยมีทะเลอยู่ในใจ
เออ แล้วก็ไปเมืองนอก
อ๋อ
จริงๆจริงๆน่ะ อยากไปสวิส ซึ่งไปมาแล้วแล้วก็
ประทับใจ
ก็จริงๆประทับใจแล้วก็อยากไปอีกแล้วก็ญี่ปุ่นก็อยากไปแต่ไปฮอกไกโดอะไรประมาณเนี้ยเออ
อ่าแบบไปที่หนาวๆหน่อย
ใช่อากุ้งเป็นคนที่แบบว่า
ชอบ
ขี้ร้อนมาก
จริงเพราะว่าแม่อยู่แบบที่แบบอาบปุ๊บเหงื่อแตกเลย
ได้ใช่ไม่กินเผ็ดยังไม่ได้เลยกินเผ็ดปั๊บเนี่ย
เหงื่อแตกเต็มตัวไปหมด
เหงื่อแตกอืมเป็นคนขี้ร้อน
เหมือนอาบน้ำใหม่
ฮอตฮอตเป็นคนฮอต
แม่มีของสะสมไหมของสะสมที่แม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆแล้วเป็นคนชอบเครื่องเงิน
เครื่องเงินอ๋อเต็มแขนนี่ก็คือใช่เลยใช่ไหมคะแม่
ใช่ ใช่แต่มันมันมีเยอะมากกว่านี้มีเข็มขัดเงินอะไรที่มันเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบเครื่องเงินพวกนี้มากกว่าแล้วก็เป็น เสื้อ เสื้อแบบแบบชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบ
อ๋อเป็นแบบเหมือนชนเผ่าหน่อยหรือแบบ
ประมาณนั้นชอบชอบอย่างนั้นมากกว่า
อ่า
เออฝากคอร์สเรียนเนี่ยค่ะ
อ่า
คอร์สเรียนของแวววับแจ่มจรัสกรเนี่ยนะคะยังเปิดรับอยู่แต่ว่าคือคือคอร์สแรกของอากุ้งตอนเนี้ยสามรุ่นแล้ว อากุ้งจะมี คอร์ส advance ถ้าเกิดยังไงใครสนใจยังไงเดี๋ยว เข้าไปดูในเพจได้เลย
ได้เลยก็เป็นเพจอากุ้งนักพากย์วัยสะรื่นนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะหรือ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลย
ติดตามใน TikTok ก็ได้นะคะกุ้งนักพากย์วัยสะลื่น
นี่
อ่าเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะ
ได้สองช่อง อย่าลืมไปติดตามอากุ้งกันนะคะขอบคุณมากค่ะกุ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย